สวัสดีค่ะออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีมีนประจำเดือนกรกฎาคม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มีนาคมถึง 15 เมษายนเป็นธาตุน้ำ ปัจจุบันเนี่ยชาวราศีมีนลัคนามีนเนี่ยได้4เหรียญ คนดีทำเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจเป็นคนใจเย็นหนักแน่นอดทนมัธยัสถ์ชอบเก็บตัวไม่ชอบยุ่งกับใครมีความรอบคอบฉลาดหลักแหลมมีกฎระเบียบในการดำเนินชีวิตชอบคิดวางแผนล่วงหน้าเพื่อความมั่นคงในภายภาคหน้าอย่างใจเย็นเพราะว่าคิดอยู่ในหัวเสมอว่าต้องการรักษาและป้องกันอาณาเขตดินแดนให้ทุกพื้นที่เนี่ยมีความสงบสุขร่มเย็นมีอากาศที่บริสุทธิ์มีต้นไม้ที่คอยดูดซับน้ำเยอะๆเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนได้ในระยะยาวหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือกำลังคิดวางแผนการลงทุนเกี่ยวกับพลังงานธรรมชาติของโลกเนื่องจากช่วยลดมลพิษเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแถมได้ประหยัดเงินในกระเป๋าจากพลังงานสิ้นเปลืองอีกด้วยตรงนี้เป็นสิ่งที่อยู่ในขั้นตอนศึกษาอย่างรอบคอบเพราะว่าต้องคิดหลายด้านในการแบกภาระหรือตรึงราคาที่มากเกินความจำเป็นไม่ว่าชาวราศีมีนหรือลัคนามีนเนี่ยคิดทำสิ่งใดที่เกี่ยวกับการรักษาผลประโยชน์ของชาติเพื่อสามเสาหลักเพื่อประชาชนให้ร่มเย็นอยู่ดีมีสุขในด้านที่คุณมุ่งมั่นทำอยู่สุดท้ายแล้วเนี่ยคุณก็จะได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อคนส่วนรวมโดยแท้จริงตามกฎเกณฑ์ที่คุณได้คิดวางแผนป้องกันไว้ล่วงหน้าอย่างเรียบร้อยไพ่สี่เหรียญสำรับเนี้ยนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนที่รับผิดชอบหน้าที่ในส่วนของตนนั้นที่เป็นเกี่ยวกับสีเขียวก็ไม่ต้องระแวงว่าใครจะมาโค่นล้มหรือเลื่อยขาเก้าอี้ได้นะคะไม่มีค่ะไม่ต้องระแวงเพราะว่าสี่เหรียญภาพเนี้ยไม่มีขาเก้าอี้จึงได้นั่งนานมากมั่นคงและยั่งยืนทุกอย่างมีเวลาที่เหมาะสมไม่มีใครรีบร้อนขอให้ทุกเก้าอี้ที่ทุกคนได้นั่งอย่างมั่นคงในวันนี้จงซื่อสัตย์และรักษาคอยพัฒนาสิ่งที่มีอยู่เนี่ยให้เติบโตขึ้นไปอีกจนงอกงามเท่าภูเขาในรูปนี้เลยนะคะชาวราศีมีนลัคนามีนที่ดีเนี่ยไม่มีอะไรน่าห่วงแต่ถ้าเป็นชาวราศีมีนลัคนามีนที่เห็นแก่ตัวชอบบูชาเงินไม่ซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินและบรรพบุรุษมีหงายหลังนะคะเพราะว่าเก้าอี้ใบนี้ไม่มีขาก็จริงแต่ก็ไม่มีพนักพิงที่คอยสนับสนุนยามคุณเนี่ยต้องการความช่วยเหลือนะคะขอบอกง่ายๆว่าแบ็คข้างหลังเนี่ยไม่มีแล้วค่ะดังนั้นหากจะทำสิ่งใดควรคิดให้ดีก่อนที่จะตัดสินใจทำในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะแอบทำสิ่งใดแอบกัดใครลับหลังมีคนรู้นะคะไม่ใช่ไม่รู้ก็อยากจะเตือนให้กลับตัวกลับใจคิดดีทำดีไว้แต่ถ้ากูไม่กลับแล้วถอนตัวไม่ได้แล้วชีวิตมันมาไกลบทสรุปก็คือ7ดาบนะคะเป็นคนเช่นไรก็ย่อมเจอคนเช่นนั้นจะหักล้างกันเองอย่างลงตัวในที่สุดเพราะงานนี้มีคนขุดหลุมฝังตัวเองอีกแล้วนะคะนี่แหละนะคนเรา สิ่งที่คุณคาดหวังไว้หนึ่งดาบ คนดีที่ทำเพื่อสามเสาหลักและประชาชนอย่างบริสุทธิ์ใจ คุณยืนกรานอย่างตั้งมั่นด้วยสติปัญญาที่ชาญฉลาดและรอบคอบมากค่ะ สิ่งที่เป็นการแข่งขันเกี่ยวกับการเดินทางไปข้างหน้าด้วยยานพาหนะทุกอย่างจบแล้วนะคะ เพราะเกิดประเด็นกันมาอย่างยาวนานมาก คุณก็สู้อดทนไม่ยอมแพ้กับปัญหา คุณจึงชอบทำอะไรที่ตรงไปตรงมา เพื่อไม่ต้องการให้ตกที่นั่งลำบากในวันข้างหน้า ไม่มีประมาทเลยนะคะ คุณเด็ดขาดมากกับสิ่งที่หมักหมมมันนาน เพราะในใจคุณเนี่ยรู้ดี ว่ามันคือสิ่งที่สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ช่วงนี้มันต้องประหยัดอะไรที่ฟุ่มเฟือย คุณไม่เห็นด้วย คุณคาดว่าต้องการพูดคุยด้วยเหตุผล แล้วเหตุผลของคุณมันหนักแน่นสร้างสรรค์ จากการใช้ความฉลาดทางปัญญาและการควบคุมสติ ควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดี ภายใต้สถานการณ์ที่อาจจะรู้สึกกดดันบ้าง กับความคิดจากหลายๆฝ่ายที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย เอาเป็นว่าเหตุผลของคุณสามารถทำให้คนที่เห็นต่างกับคุณจอดค้างกลางอากาศกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าหนึ่งดาบเนี่ยคือสิ่งที่คุณคาดหวังไว้แล้ว ยังไงก็ต้องใช้ความกล้าหาญจากแรงกายแรงใจที่มีอยู่เนี่ยประกาศชัยชนะความสำเร็จอย่างเด็ดขาดแน่นอนค่ะ สิ่งที่ไม่คาดคิดราชินีพระจันทร์เหตุผลที่จะมารองรับเนี่ยต้องศึกษาค้นคว้ารวบรวมปัญหาที่เกิดผลกระทบกับประโยชน์ที่จะได้รับ แล้วนำมาวิเคราะห์จึงค่อยดำเนินการพิจารณา ยังไงก็จะมีการโต้แย้งกันอยู่แล้วนะคะ เป็นเรื่องปกติพูดคุยกันด้วยเหตุผล เพราะในใจคุณเนี่ยมีคำตอบอยู่แล้วว่าสิ่งใดเป็นสิ่งใดสิ่งที่คุณกำหนดให้ผู้ร่วมงานไปทำจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ได้รับความไว้วางใจค่ะ เพราะว่าคุณเนี่ยเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าใครเนี่ยทำเพื่อส่วนรวม ใครทำเพื่อส่วนตน ใครพูดอย่างทำอย่าง ใครมอมเมา ตรงนี้คุณไม่คาดคิดนะคะ ว่าจะมีคนเนี่ยคอยช่วยเหลือสนับสนุนและเห็นคุณค่าของคุณ ชาวราศีมีนลัคนามีนอย่างซาบซึ้งใจเลยนะคะ ปัญญาชนทั้งหลายเนี่ยก็ยังจะให้ความสำคัญและก็ยังเคารพคุณอยู่ ไม่มีใครเนี่ยลืมบุญคุณราศีมีนลัคนามีนที่ได้มอบความสงบความร่มเย็นความยุติธรรมความรู้สึกเข้าใจผู้อื่น เมื่อครั้งก่อนที่เคยเปิดใจยอมรับปัญหา และได้เห็นคุณค่าของแต่ละชีวิตให้มีความปลอดภัยในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิต สิ่งเหล่านี้จะเป็นน้ำเย็นให้คุณเนี่ยได้รู้สึกชุ่มฉ่ำหัวใจ อย่างมีความเชื่อมั่นสูง ภายในจิตสำนึกที่คอยย้ำเตือนตนเองเสมอ ว่าจะไม่ทำในสิ่งที่เป็นบาปติดตัว ไม่ว่าจะเป็นคนทำดีหรือคนทำไม่ดี ความลับก็จะถูกเปิดเผยเช่นกัน แต่แตกต่างกันที่ผลลัพธ์เท่านั้นเองนะคะ อนาคตอันใกล้เนี่ยได้สี่ไม้เท้าก็เดินสายประชุมอีกแล้วล่ะค่ะ มีทางออกที่ชัดเจนมากเกิดความสำเร็จด้านการเจรจาที่ลงตัว มีความยินดีที่เป็นสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะว่าสิ่งที่ได้ดำเนินการมาอย่างยาวนานด้วยความอดทนมาโดยตลอดได้ก้าวมาถึงจุดที่มั่นคง อย่างจริงจังของการก่อตั้งวางรากฐาน การต่อต้านการทุจริตได้อย่างเป็นอย่างดี ชาวราศีมีนลัคนามีนเขาไม่เอาด้วยกับการแอบทำสิ่งใดอย่างไม่บริสุทธิ์ใจ ส่วนใครจะหอบอะไรมาก็หอบกลับไปด้วย ขนาดจะหอบกลับยังจะเกิดอาการห่วงหน้าพะวงหลังกันเลยล่ะค่ะ แต่ชาวราศีมีนลัคนามีนก็จะรู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นไม่กระวนกระวายเพราะได้เห็นและเข้าใจกับตนเองเลยว่ามีใครบ้างที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวม ใครบ้างที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เห็นทั้งคนมีน้ำใจอย่างเป็นมิตร และเห็นคนฉาบฉวย เห็นแก่ตัวในคราวเดียวกัน แต่สิ่งที่คุณประทับใจมากๆที่สุดก็เป็นเรื่องของการเห็นความเจริญรุ่งเรือง ความเฟื่องฟู ความเติบโตในหลายๆด้านจากการร่วมแรงร่วมใจร่วมมือของทุกคนที่แสดงความสามัคคีกันทั่วหน้า และคอยส่งเสริมสนับสนุนผู้คนทุกช่วงวัยทุกอาชีพให้มีชีวิตที่ดีขึ้น โดยสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระยะยาว อย่างมีความสุขของทุกพื้นที่ สรุป7ดาบเนี่ยก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการที่เด็ดขาดอยู่นะคะ เพื่อควบคุมป้องกันการดำเนินงานหลายๆด้าน ให้อยู่ในภายใต้สถานการณ์ที่เข้มงวด เพื่อความปลอดภัย แต่ยังสามารถสร้างรายได้กันทุกพื้นที่ตามกฎระเบียบเงื่อนไขของสถานที่นั้นๆ ต้องคอยประเมินเหตุการณ์เป็นระยะระยะนะคะ เพราะเวลาเนี้ยคุณไม่ได้ไว้ใจใครเช่นกัน เจอมาหนักหนากับคนที่ชอบกัดลับหลัง จนคุณเนี่ยมีกลวิธีชาญฉลาดในการเอาตัวรอดสำหรับทุกเหตุการณ์อย่างเข้มแข็งรับมือได้ดีมาตลอดเลยค่ะ อีกกรณีหนึ่งก็คือต้องสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ที่ปฏิบัติงาน การใช้กำลังในการเคลื่อนไหว ซึ่งอยู่ภายใต้การเสี่ยงภัยที่มีความเสี่ยงสูงเพื่อปกป้องอาณาเขต ชีวิตทรัพย์สิน ความมั่นคง ความปลอดภัย ควรพิจารณาเรื่องค่าตอบแทนหรือว่าสิ่งชดเชยต่างๆ กับสิ่งที่เป็นพวกอาวุธยุทโธปกรณ์ ยังคงต้องได้รับการสนับสนุน เลือกเฉพาะสิ่งที่จำเป็น และนำเทคโนโลยีเข้าไปปรับใช้ให้มากขึ้น โดยต้องเหมาะสมกับยุคสมัยที่ไม่เหมือนเดิม สามารถเปิดเผยบางอย่างได้ตามความเหมาะสม ห้ามเปิดเผยทั้งหมดนะคะ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยต้องเป็นความลับด้านความมั่นคงนะคะ สี่เสาทั้งด้านนอกและด้านในต้องร่วมมือกันทำตามขอบเขตของตนเองเพื่อความสงบสุขของคนในชาติตามรูปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำใดในคลิปทำไมสุภาพเนี่ยเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ออร่าทาโร่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ